แซ่บไม่ไหวโบกี้ไลอ้อนกับชุดขึ้นคอนเสิร์ตที่ทำตาค้างทั้งฮอลล์ สำหรับคอนเสิร์ต Four Queen Concert ยิ่งใหญ่สมการรอคอยจริงๆค่ะ ที่เป็นการรวมตัวกันของตัวแม่ทางด้านพลังเสียงร้อง อย่างโบกี้ไลอ้อน วีวิโอเลต อิงค์วรันธรและส้มมารี ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่มีความเลิศอยู่มากมาย ทั้ง production ด้านแสง สี เสียง และเวทีแบบ 360 องศา costume สุดเวอร์อลังการ สมมง ของแต่ละ queen ไปจนถึงลำดับ playlist ยอดฮิต และโชว์สุดพิเศษต่างๆ ที่จัดเต็มทั้งลูกเล่น และลีลาการเต้นของทั้ง 4 queen ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน โดยงานจัดขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา แต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่อง costume สุดปังของโบกี้ไลอ้อน บอกเลยค่ะว่าร้องว้าวทั้งฮอลล์โดยเฉพาะชุดสีแดงที่ทำเอาคนดูนั้นกรี๊ดกันสนั่นเลย โดยโบกี้ไลอ้อนมาพร้อมกับชุดเดรสสายเดี่ยวสีแดงสุดร้อนแรง แล้วพอถอด prop ที่ติดตรงเอวออกนั้นแหละ บอกเลยว่าตาค้าง เพราะว่าท่อนล่างนั้นเว้าสูงปรี๊ดเลย อวดหุ่นแซบแบบเต็มๆตาไม่ต้องเสียเวลาซูม ไม่ว่าจะด้านหน้าหรือว่าด้านหลังก็ทำเอาหัวใจเต้นแรงไปตามๆกัน เว้าสูงจนใจสั่นเลยทีเดียวสำหรับลุคนี้ของโบกี้ไลอ้อนเต็ม 10 ไปเลย